2องทุ่มตรงนั้นเราคงจัดยันแต่ย่งย่างๆเราสองคนเห็นดอกยตำรวจอนะทำไมฉันต้องดีดขนาดนี้ด้วยอ่าได้ยขางเราอยู่ทางโซเชียลมีเดียอย่าลืมก็ไปที่ T N Online นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดเข้ามาในแฟนเพจเฟซบุ๊กแห่งนี้เข้ามาที่นี่พร้อมกันทาง T N Live เพนเอน L I V E หอเรื่องมันเยอะจังเลยกระชอนโซเชียลไปหมดเลยนะเรื่องโควิดก็ก็เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าโควิดโควิดมันก็ต้องเล่าแหละพีงบอกว่าขึ้นด้วยข่าวอื่นเมื่อเหรอสังคมมันมีกหลายเรื่องอยากให้ตามจะได้ไม่เครียดตามโควิดที่ไรเครียดทุกทีเลยเอ,อ,อันนี้ก็เครียดคือเรื่องนี้แกน่าจะอินเพราะว่าแกอยู่ในวัยเรียนนี่กนี่แกนี่แก <c oughs> ขนาดนี้ยังเรียนอีกเหรอไม่มีใครแกอนอก่าจะัยเรียนออดูซิแม่งออกจะขึ้น น,นอง่นองบานเลยเด็กนัก <c oughs> เรียนคนนี้เธอยังต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมกมวลพรใช่ใช่แล้วเรียนออนไลน์เนี่ยมันเรียนยากนะเว้ยคือกว่าจะสื่อสารกันได้มันก็อยู่คนละทิศคนละทางแล้วบางครั้งอ่ะแกเคยเห็นไหม<อ>บิดโหลดบิดช้าวเวลาครูสมมติตอนกรากำลังพูดอยู่ไปเซร์มานะอี่มันเริ่มน่วงมันเริ่มน่วงมันเริ่มน่วงนี่สิบเท<อ>่าไหร่นะอันนี<อ>้ยจะน่วง่วง รุ่นแกเนี่ครูยังด่าไหมแกแกมีแบบแบบไม่ตั้งใจเรียนหรือพิมพิพมเข้าไปหาครูแล้วก็ทําให้ครูไม่สบายใจครูก็ด่าแกกลางห้องทงัทง้งทั้งที่มีเพื่อนเรียนกันเต็มไปหมดอย่างเงี้ยฉันเด็กหลังห้องเออโดนไหมอาจารย์ฟิสิกส์<อ>แต่แต่สุดท้ายฉันรักเขามากนะเ,<อ>เพราะเ,<อ>เป็นอ,อาจารย์ฟิสิกส์ที่แม่งโคตรเก่งไม่มีใครในประเทศนี้สอนฟิสิกส<อ>์ได้เก่งเท่านั้นแล้วอันนั้นคือสมัยเด็กๆสมัยเด็กแกนึกออกไหม การที่จะคว้างคว้างช็อกอ่ะจากหน้าห้องหน้ากระดานไปหลังสุดอ่ะโดนกระบาลเก๊แล้วโดนคูตรงหัวเป้ทุกครั้งที่อะมันต้องมีการคำนวณและขนาดช็อกต้องเท่ากันฉันเพิ่งรู้ตอนจบเพราะครูจะคว้างนี้ใช้เทคนิคโค้งแล้วน้ำหนักมันแล้วก็ปุ๊มปุ้มจิกตรงนี้เลยจิกตรงนี้เลยมันจะเจ็บมันจะเจ็บเจหมือนมดโดนจิกไงโดนจิกแล้วก็แบบแต่เจ็บมากเลยคือเจ็บใจไอยเพื่อนแต่ก็โอเคเราก็เข้าใจได้แล้วครูทํทำให้เจ็บไงไงครูจะฝนก่อน วนให้ไปลายปลายมันแหลมๆนช็อกอ่ะม,มีจุดถุง<ช>เท้าเหมือนจะือเจระจกการกะบานตรงนี้อย่างเงี้ยน,นะคะคือมันก็จะมีอันนั้นครูโบราณแต่ว่าเราจะเข้าใจวัตถุประสงค์เพราะสุดท้ายแกเชื่อไหมตอนฉันจบมหกเทอมสองอฉันเป็นโจทย์ของห้องอถ้าเราใช้ชออ็อกป้าจากน้ำหนักเท่านี้กลมและมีมวลจีเท่านี้ไปหลังห้องซึ่งมีเด็กป็นกะตันห้องมันจะต้องใช้จีเท่าไหร่แกเชื่อไหมตัวเราลูกค่ะ กนเป็นแถวเลยคือสมัยก่อนเนี่ยครูลงโทษเด็กมันไม่ค่อยด่าม,มากหรอกมพนไม่มีโซเชียลมีเดียมันไม่มี Media, มมคลิปวิดีโอมันไม่มีการแบบเอาไปขึ้นทวิตเตอร์เอาไปขึ้น Twitter, เฟซบุ๊กเน Facebook, ี่ยไม่มีป่านั้นอีครูโดนไล่และยังไม่ทันจะออกข้อสอบต่อไ,ไปเติมเนาะสมัยก่อนนะครูโหดกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแย่แกโดนแต่นานา,นาโดนด่าด้วยนะบางทีด่านี่ยหว็ดแวดวนะครูสมัยก่อนก็ใช่ว่าจะแบบว่าด่าไม่เก่งนะตามไปด่าถึงหน้าบ้านก็มีนะใช่ก็ด่าเก่งนะแต่มันไม่มี อะไรที่มันออกมาแฉทางโซเชียลได้เหมือนทุกคนนี้ครูทุกคนนี้ก็คือสอนเด็กยากหน่อยนะดุมากก็ไม่ได้ตีมากก็ไม่ได้ใช้วาจาเหมือนสมัยก่อนจิกด่าเด็กเงี้ยก็ไม่ได้ลงอารมณ์มากก็ไม่ได้ใช่เหมือนกับคลิปล่าสุดเนี่ยคือฉันก็คงค่อนข้างจะกําลังคิดว่าสมัยก่อนฉันเคยโดนครูด่าอินนจีแบบนี้ไหมวะอินนจีไหนวะอินนจีแบบว่าทะเลาะกับผัวมาลงกับเด็กอะโอเห็นภาพอิน ประมาณนั้นคือ,อ,อไม่รู้ว่าเหมือนเกลี้ยกล่อมมาจากออไหนีดีกว่ากับไอประโยคที่คําว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจเนี่ยคือมันต้องดูที่น้ําเสียงด้วยแหละออแต่ว่ามุมนึงเราก็รู้สึกว่ามันต้องโมโหมากกับประโยคนี้ขนาดนี้เลยเหรอลองฟังหน่อยไหมอ่ะไดแ้แล้วแล้วพวกแกมาเมาส์มอยกับฉันนะว่าครูโอเคไหมแล้วเด็กโอเคป่ะครูไม่ได้ไม่สอนแต่เธอใช้คำพูดไม่ถูก พี่โมโหนี่ไม่ได้ว่าไม่สอนนะเธอใช้คำพูดที่ดูถูกครูด่าฉันที่ฉันโกรธนย่เพอดคำพูดของแกในที่หนูพิมพ์ไปยังไม่มีคำด่าเลยนะคะละในฐานที่เข้าใจนี่คือคำด่าแต่หนูไม่ถือว่าเป็นคำด่าค่ะก็อย่าใช้คำนี้ เมื่อกี้มันคือคำที่ว่าครูจำไว้นะอย่าใช้ประโยคนี้ทั้งหมดใครเป็นที่ปรึกษาห้องนี้อินเนอแรงมากมาค,คุณครูต้องแบบไปไปเจออะไรมาฮะเพราะว่าเสียงคุณแหลมมากนี่เธอเธอทำให้ฉันกัดเออมันเป็นการ <S <S เสียงแบมันเป็นการดูถูกเสียงแบบสั่นมาแบบจากลูกกระเดือกเลยอะ สั่นมันจากแบบมันโปรเจกต์เสียงอะเสียงมันเหมือนโกรธมากอะนี่เธอเธอใจฉันยังไงเสียงเสียงเป็นอย่างเงี้ยเสียงเงี้ยคือโกรธมากโกรธแบบเสียงสั่นตัวสั่นซึ่งเรารู้สึกว่าไอประโยคที่เด็กพูดอะมันโอเคเด็กถ้าเด็กพูดในน้ําเสียงทุ่มทำนองแบบว่าที่พูดตอนท้ายว่าไหนมีประโยคไหนด่าคะอะไรอย่างเงี้ยเออเรายังพอมองได้ว่ามันเป็นการกระแทกกระทัแดดดันประชัประชันแต่ไอสิ่งที่ครูตอบกลับมามันแรงแบบ แรงมือแรงมากอ่ะแรงแรง,แรงนอ่ะฉันว่าอืออคือฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคือฉันก็ออกความคิดเห็นไม่ถูกแกเพราะว่าถ้าเกิดรุ่นเราอ่ะ อินเอร์จีแบบนี้เราเคยเคย,เคยโดนกันมาเยอะแล้วนะโอ้ยฉันกลัวมากอย่างเงี้ยเอออินเอร์จีแบบนี้โดนแต่ณตอนนี้เอ,อินเตอร์จีแบบนี้มันใช้ไม่ได้กับเด็กรุ่นนี้ใช่เด็กรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะรับเรื่องอะไรแบบนี้ได้ในการกดขี่กดทับในการเรียนการสอนเพราะว่าเรื่องของปัจเจกบุคคลของเด็กรุ่นเนี้ยเขาค่อนข้างจะมีอะไรที่แบบว่าคือมากกว่ารุ่นเราอะกระมวลพรต้องความ,มาเป็นตัวของตัวเอง จะด่าเขาจะลงโทษเขาทุกอย่างต้องมีเหตุและผลใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะหวดเหมือนสมัยก่อนไม,ไ,มไ,ไม่ได้นะไม่ได,ไได้อยู่ดีมาปาช็อกใส่เงี้ไม่ได้ออมันต้องมีมันต้องมีเหตุผลอธิบายเหตุผลบางทียังไม่พอด้วยนะกดเกณฑ์ด้วย<ช>ตอนที่ฉันผิดอ่ะฉันผิดกดข้อไหนถึงจะลงโทษใช่เด็กนันถามเลยนะครูอนุผิดยังไง หนูทําไมอย่างนี้มันไม่ได้เรียกว่าเป็นคําด่านะคะแล้ว,น,ละวนะละวในสถานที่เขาจะคือเด็กเขาจะมีเหตุผลของเขาอ่ายิ่งเด็กเนี่ยอธิบายเหตุผลยิ่งทําให้ครูโกรธครูก็ต้องปรับตัวนะปรับตัวรับฟังเหตุผลของเด็กรุ่นนี้ เพราะเด็กรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าหัวแข็งกว่าเด็กรุ่นเราและถ้าไม่มีเหตุผลให้กับเขาอย่างเพียงพอ,อเขาไม่มีทางให้คุณด่าเขาไม่มีทางให้คุณตัดคะแนนเขาไม่มีทางให้คุณหัวดหรอกเขาจะไฟกับครูจนถึงที่สุดใช่ก็เหมือนอย่างเงี้ยเขามีโทรศัพท์เขาก็าใช่เขาจะไฝ่ได้นะคะอันนั้นอเรื่องหนึ่งเรื่องของเด็กรุ่นใหม่กับวิธีการเรียนการสอนรุ่นเรื่องหนึ่ง,ง,งนะอันอนี้ตนะ้องแบบอันนี้ต้องปรับทงสําหรับครูที่จะต้องปรับตัวสอนแม้กระทั่งเราเป็นผู้ปกครอง เรื่องหนึ่งที่สําคัญมากคือตอนนี้มันเป็นโควิดทุกคนต้องเรียนออนไลน์หมดจะน้อยเล็กโตกลางแก,ก่หัวงอกแบบนี้มันก็ต้องเรียนออนไลน์นี่เวลาการสอนออนไลน์ครูต้องเข้าใจนิดนึงว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีสมาธิหมดมไม่ใช่ทุกคนจะมีอินเทอร์เน็ตที่มีความไวสูงหมดหไม่ใช่ว่าทุกคนบ้านจะมีแอร์เอางอ่ายๆไม่ใช่ว่าผู้คนบ้านจะเปิดพัดลมได้แม่อาจจะแบบเฮ้ยประหยัดนั่งไปนั่งเลยแล้วมันร้อนมันร้อนเหงื่อออกบริบทไม่ได้สภาพแวดล้อมไม่ได้มีคนมากวนน้องอมากวน อยางเงี้ยมันมีโอกาสที่เด็กจะสมาธิหลุดได้อย่าไปเด็กเลยกูน hey ี่รถเอ้ยขออภัยครมอนี่รถเงาะมาปอกบอกรถเงาะเงาะมาแล้วครับเงาะเงาะบอเงาะหวานหวานมาแล้วสามโลเลยสามโลเลยอีนี้กำลังแบบอีนี่ไปหาเงาะละอีนี่นี่แบบแล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าอะไรแล้วมันตัดบางยากบางเรื่องมันยากมากมันตัดขนาดเราแก่งี้นะสมมุติพูดถึง URL สมมุติแบบเป็นระบบ URL แบบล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 ะเงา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 ะมาแล้วเงาะเงาะมาแล้วสามโลเลยสามโลเลย งะงะงะเอ๊ะอีเนี่อนี่ URL หรือ URLR หรืออูแล้วมันอยู่ไหนวะเงอะไหมขนาดเราอะเลิฟไออ๋อขนาดเราเป็นผู้ใหญ่อะ่ะเงอะมันยังทําให้เราเป็นได้ขนาดเนี้ยแล้วเ,เด็กละแล้วเด็กอะ่ะนี่คุณเป็นครูอะ่ะคุณต้องแบบ ใจเย็ยนมากมถูกเคนโดพูดถูกต้องมากจริงๆใช่เด็กรุ่นนี้ลุก,ลกดิกมากมกว่าเขาจะเรียนจบอะคุณครูต้องใช้พลังยุธขนาดไหนใช่แต่ยังไงก็ต้องผ่านมันไปให้ได้แหละโดยเฉพาะรุ่นการเรียนออนไลน์ยังต้องเรียนกันอีกยาวนานยังต้องเรียนกันอีกเยอะแล้วครูเนี่ยก็ให้จําไว้ได้ว่าเด็กๆที่เรียนอยู่แสบทุกคนและทุกคนมีโทรศัพท์มือถือที่อัดเสียงครูได้และเด็กทุกคนเขาไม่ได้ปรารถนาว่าครูจะอยู่แค่การเรียนการสอน ในห้องเล็กๆนี้นะครับถ้าครูทำอะไรไม่ถูกใจครูจะถูกเป็นแขวนใน Facebook จ้ะถูกครูจะถูกเป็นแขวนในทวิตเตอร์นะจ๊ะและ้วครูก็จะเป็นข่าวทั้งประเทศแบบนี้ป่านนี้ครูคนนี้เครียดตายหาไปแล้วเดือดร้อนอีกเดือดร้อนอถูกตรวจสอบอีกใช่ไม่มีใครอยากให้ครูเดือดร้อนนะจริง,รงแต่ว่าอบอกเอาไว้เป็นอุทาหรณ์สาหรับทั้งครูและนักเรียนนักเรียนและครูครนะรวมถึงพวกเราด้วยอะมาที่หนึ่งเรื่องผ่านไปแล้วสำหรับ เรื่องการเรียนออนไลน์ออนไลน์ส่วนไฟเซอร์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยอัปเดตว่าจะมาแน่ๆอ,อันนี้เขาสั่งกันแบบแบบต่อหน้าต่อตาไม่ได้สั่งออนไลน์ใช่ไหม มันต้องคุยกับฉันเห็นมีภาพแบบเซนเซอร์อย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยมันต้องมีภาพเซนแฉันเป็นความที่แบบดูข่าวเรื่องวัคซีนเยอะแล้วมันจะมีแบบเดี๋ยวได้อยางงุ้นอย่างงี้งั้นแล้วมันไม่ค่อยได้ตามที่จะแบบแบบที่ข่าวมันออกไปที่ล่าสุดถูกฟ้องใช่ไหมไม่ถูกฟ้องถูกลองเรียกกรอตตใช่ไหมอะไรอย่างงั้นนะหวังผลทับซ้อนอะไรเงี้ยหรอเออแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะบอกว่าอจีโดสิบดดสอรจะไม่รู้จะเยอะสิบ้านดอะไรเยอะมากมาว่าจะมาไม่ครบ แล้วมันก็ไม่มาซะทีครั้งนี้ยฉันจะดีใจได้แล้วใช่ไหมจะดีใจได้เลยระโดดตกมือปากปาปาได้คอนเฟิร์มฉันนะเพราะว่านางสาวเด็บราไซเฟิร์ตผู้จัดการใหญ่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยและอินโดไชน่าซึ่งเอาจริงๆตามหลักการแล้วเนี่ยการที่เราจะได้ไฟเซอร์เนี่ยหลักการเดียวกันเลยเหมือนอีกยี่ห้อหนึ่งที่เขาไปต่อมันต้องเป็นผู้จัดการภาคถึงมีอำนาจในการซื้อขายได้ทีนี้ผู้จัดการภาคเด็บรามานั่งเซ็นกิ๊ก ให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองมันต้องได้สิเธอเด็บบรานี่อยู่ในประเทศไทยมานานหรือยังอะเดี๋ยวอยู่เด็บรานี่อยู่ภูมิภาคไงอินโดไชน่าหมดเลยแล้วทําไมเพิ่งได้คุยกับเด็บราวูเด็บราแต่ฉันจำได้ว่าเด็บรามาแล้วรอบหนึ่งจำได้ไหมเดบราใช่ใช่ใ่นี้ใช่ไหมนั่นก็เด็บราแล้วทําไมตอนนั้นเด็บบราแบบ ไม่ลงเอ่ยกับเราอ่ะเด็บบ้าเด็บเดบ้าแบบช้ามากเกินไปนะเด็บบ้าเนี่ยบ้านเมืองฉันวุ่นวายจะตายแล้วไม่มี m อ็มไอเออ่ะเด็บบ้าเด็บบ้าจะยิงอะไรนักหนาทำไมไม่เซ็นตัง้งแต่ตั้งนานแล้วปล่อยให้บ้านเมืองให้มันวุ่นวายอย่างนี้ฮะเด็บบ้าเดบบ้าจะถามว่าในตอนนั้นข้อกําหน,นดรายละเอียดมารบหรือเปล่าใครมีรอืมอะไรให้เด็บบ้าเวลาเล่าข่าวแบบนี้ทำไมฉันกับแกมันสอึะอันตะกุกตะ ยังไงก็ไม่รู้ปกติฉันกับแกเป็นคนเล่าข่าวแบบโคตรฟลูเลยนะปับปบปับปบเวลาเล่าเรื่องวัคซีนทำไมต่างอึกต่าอักสะอึกสะอักก็เราอยากโทษเนี่ยอยากโอษเด็ดปลาสิเด็ดปลาจะอึกอักกว่าเราก็ได้20ล้านโดสนะฮะใน6ปี64แน่นอนไตรมาส4คือเดือนอะไรตุลาตุลาตุลาพฤศจิกาธันวาไตรมาส4หมายความว่ามาวันที่31ธันวาก็ได้ใช่ไหมใช่ไหมเ้ยนี่จะเบางคนมองลูกเฮ้ยกันทำวะตอนแรกแบบ ตุลาพฤศจิกาธันวาเฮ้ยแต่มาสิตุลาแล้วนี่มันก็จะสิงหาแล้วเวย้ย<อ>ใกล้แล้วเวย้ยจันทร์กันยาวใกล้แล้วไต,ต่มาสี่มันสามเดือนมาวันที่สามสิบเอ็ดธันวาก็ไต่มาสี่ก็ฉันมองโลกในแง่าแลาฉันขอโทษ <c oughs> มันมาตุลาฉันว่ายัางไงก็ต้องตุลาเพราะว่าสถานการณ์มันต้องตุลา ใช่สถานก,การต้องตุลาสิทธมันจะมาไต่มาสิทธไม่<า>แต่สิ่งที่ฉันจะงงก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับบูลค่าการซื้อขายมันเปิดเผยไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้ไม่อาจจะเปิดเผยได้เพราะอะไรทำไมคนไทยไม่มีสิทธิ์รู้การจัดซื้อในครั้งนี้ว่าใช้เงินเท่าไหร่หรือยังไงคือเราไม่มีสิทธิ์รู้ใช่ไหมมัน หรือว่ามันเป็นของโตคืออันนี้เราเราเราแค่ตั้งคําถามนะไฟเซอร์ไทยแลนด์เธออย่ามาอะไรกับฉันคืออาจจะเป็นข้อกําหนดของไฟเซอร์ไฟเซอร์อาจจะบริษัทแม่อาจจะบอกว่าห้างเปิดเผยสัญญาซื้อขายเพราะว่าอาจจะซื้อขายแต่ละประเทศราคาไม่เท่ากันและเดี๋ยวมันจะมีการแบบมาคุยกันหรือเปล่าอ๋อมันก็เหมือนค้าขายแบบดีลเลอร์ไงแกก็ใช่ไงดีลเลอร์แบบประเทศนี้ สิบาทประเด็นนี้สิบห้าบาทเออก็แล้วแต่ซื้อน้อยก็สูงแพงไปแล้วแต่คอนเน็กชันกับแล้วแต่วอลลุ่มเออแล้วแต่วอลลุ่มอันนี้จริงอ๋อเราพลานนี้บอกเข้าใจอย่ามองโลกในแง่ร้ายนะพวกแกเขาไม่เปิดเผยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียราคาแต่ละภูมิภาคถูกเอาสุดท้ายเราต้องยอมรับบริษัทยาพวกนี้เขาเป็นบริษัทขายคขาขายเขาขายของก็คือขายของเขาจะขายรัสเซียถูกกว่าเราค่าจจะขายอเมริกาแพงกว่าเรา เขาก็มีทั้งขายของเขาต้องมีทั้งบริจาค<ช>บ้านเราก็จะได้บ,บริจาค1.5ล้านโดสนี่เดือนกรกฎาคม,มก็คือภายในเดือนนี้ใช่ไหมจบจบ1.5ล้านโดสเข้ามาก็บุคลากรทางการแพทย์ซัดก,ก่อนเลยฉีดไปก่อนใช่อันนั้นเราอยากให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ก่อนอส่วนพวกเราอ่ะก็รอหลังบุคลากรทางการแพทย์ได้เพราะเขาบอกแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรจะตอนไหนก็แล้วแต่เราก็รอได้นะจ <5 S 2> ๊ะ ทีนี้ตามกําหนดการเดี๋ยวที่แน่ๆไฟเซอรบอกว่าอนุญ,ญาตให้ดูได้คือมาเท่าไหร่ม,มาเมื่อไหร่ตุลากี่ล้านโดสพฤศจิกายนล้านโดสแสดงว่ารัฐบาลได้ก่อนหมอบุญเราพูดกันแบบนี้ก็ได้เพราะตอนตอน,นั้น,ม,น,ม,นมันเทียบเคียงกันมาว่าใครได้ก่อนแต่ถ้าหมอบุญอยู่ในขั้นตอนที่จะได้เหมือนกันเรบลาก็ต้องให้สัมภาษณ์ดิอีกลัหนึ่ง ยังไงหมอบุญก็ต้องก็ต้องดีวกับเดบราใช่ไหมหมอบุญจะดีกับคน<ง>อื่นไม่ได้ใช่ไหมก็นี่ไงเดบราเป็นคนพูดเองว่าต้องใช้ไฟเซอร์อินโดไชน่าและ Indo อินโดไชน่าแล้วไปออนเทคเนี่ยคือผู้รับสัญญาลิขสิทธิ์และการจําหน่ายในภูมิภาคไม่แต่จริงๆหมอบุญก็ต้องมีทรายคุณ <d> ไม่ใช่ว่าจะพูดแบบมโนขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ติดต่อเลยมันไม่ใช่หรอกหมอบุญก็ต้องติดต่อแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนยังไงแต่หมอบุญก็ออกมามั่นใจว่ายังไงก็ต้องยังไงก็ได้ แต่มันเป็นข่าวดีนะคุณผู้ชมรัฐบาลเอาเข้ามานี่เท่าไหร่นะ 20, 20ล้านโดสถ้าหมอดุลห,หมอบุญได้อีก30-40ล้านโดสหรือ20ล้านโดสเท่ากันอะไรไม่รู้แหละนั่นหมายเพราะว่าประโยชน์อยู่ที่ใครเราอยู่ที่เรามหมอบุญเอามาขายให้รัฐบาลอีกทอดหนึ่งได้ไหมก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เพื่อให้เราได้ฉีดฟรีไงออก็แล้วแต่รัฐคือยังไงรัฐต้องหาให้เราให้ได้อะเพราะว่าตามตามที่รัฐประกาศเอาไว้วันก่อนนะคะทีนี้คนไทยฉีดไปแล้ว14ล้านคนพบผลข้างเคียงไม่ถึง5%อันนี้คือทั้งหมดของการฉีดวัคซีนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซิโนฟาร์มซิโนแวคหรือแม้กระทั่งแอสตราเซเนกาไม่มีผลข้างเคียงและที่แน่ๆ ไอ้น่าสนใจที่สุดคือข้อมูลของวัคซีนชนิดไข้ตั้งแต่ฉีดมาก็คือกระตุ้นบูสเตอร์โดสสของบุคลากรทางการแพทย์ไม่พบอาการรุนแรงอันนี้ดีรุ่นน้องฉันเป็นผู้ประกาศนี่แหละช่องหนึ่งนางก็ไปฉีดไว้นางฉีดซินูแวกแล้วตามด้วยแอสตราโอ้หางบอกนางเกือบตายนางป่วยแบบ แต่ไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าหนักหนาอะไรชนดิดที่แบบทนไม่ได้เป็นไข้นะไข้หนักไข้สูงปวดตัวปวดเบ้าตาแบบ3วันไม่หายอวันนี้หายยังวันนี้ออกมาทํางานได้แต่ยังปวดเบ้าตายังปวดหัวคือคือก็เลยไม่รู้ว่าเป็นพกไข้หรือแอสตราเข็มเดียวมันก็เป็นเพราะเพื่อนชัดอีกคนหนึ่ง ก็ฉีดแอสตราเข็มเดียวก็เดี้ยงเหมือนกันก็เดี้ยงแบบโอ้โหชนิดที่แบบพาลาทุกสี่ชั่วโมงพาลาทุกสี่ชั่วโมงสองสามวันแล้วก็ยังไม่ได้ดีขึ้นอ่ะอ่าก็อาจจะเป็นผลจากแอสตราหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้แสดงว่าถ้าเราบูสเตอร์เข็มที่สามเป็นแอสตรากับมลพรเตรียมตัวเลยพาลาเลยเราไอ้นี่กันไหมเราผัดกันไปฉีดมาเพราะแกกับฉันคงไม่ได้คิวเดียวกันไม่รู้อ่ะอย่าคิวเดียวกันเดี้ยงทั้งคู่เลยค่ะเดี้ยงทั้งคู่เดี๋ยวไม่มีคนผัทธุรกิจเห็นไหมน่าเอาเป็นว่านะคะงานนี้ก็มีีีีทททั้้้้งงผลกกกาาาาาารรรรตตววจสสออออบบมมเเเเืนน่่่ถไปปฉดข็็ นะหรือว่าูสเตอร์เข็มสามให้บุคลากรทางการแพทย์ยังไม่พบอาการข้างเคียงรุนแรงใชก็ถือว่าก็โอเคแหละก็ให้คุณหมอได้รับไปก่อนในภาวะแบบนี้ก็ูสเตอร์ก็ดีกว่าที่ไม่บูสต์นะฮะอาการก็ไม่ได้รุนแรงเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไม่ไหวอาการเป็นไข้อะไรมันปกติเป็นไข้ขึ้นไส้ท้องเสียปวดศีรษะอะไรเงี้ยแต่ปวดกล้ามเนื้อนี่มาเยอะสุดจริงๆใช่ใช่ใช่ทุกคนปวดกล้ามเนื้อหมดหมดเลยอ่ะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อแขนเนี่ยยกยก มันไม่ขึ้นเลยนะแอสตาเนี่ยฉันนะแกฉันพูดเลยนะฉันเป็นได้ทุกข้อยกเว้นผื่นถ้าจะเป็นผื่นฉันจะเครียดผื่นขึ้นหน้าด้วยเนาะเสียโฉมฉันเคยเห็นเพื่อนฉันคนน้องรุ่นน้องฉันนักข่าวอ่ะเขาไปแอสตาเห็นเดียวนะแล้วก็แน่นอนมันมีผลข้างเคียงเพนี้เป็นไข้สามันกินยาผื่นขึ้นเต็มหน้าเลยเว้ยเป็นตุ่ม อิสุกอิัสขึ้นฉีดวัคซีนมานี่แหละน้อยนะที่จะมีคนเป็นอิสุกอิใสแต่มันเป็นผลข้างเคียงได้ไปดูอิใสเป็นทั้งตัวขึ้นเต็มหน้าเลยมันโอ้โหเสียโฉมเลยไอยาแล้วช่วงนี้ร้านส่งสัยผิดด้วยไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราจะสู้มันไม่ว่าจะกี่เข็มกี่พื้นเราจะผ่านมันไปด้วยกันฉันก็เอนดูเอนดูข่าวนี้เนาะรู้เท่าทันโควิดใช้ชีวิตอย่างไรให้อยู่รอดเขียนมาซะแบบโอ้โหสามสี่หน้าเหมือนที่เราเคยอ่านปุ่มของโควิด อที่จริงอ่ะฉันมีคลิปคลิปหนึ่งฉันทำเป็นภาษาอีสานเอาดิเป็นภาษาการเปิดเปิดเปิดอุ้มเปิดส่งให้อุ้มพี่โมไปเปิดได้เนาะเปิดเปิดเปิดเลยแล้วพูดเข้าเลยเนาะแล้วมันเออพูดเข้าเลยเปิดเปิดเปิดเข้าการทำงานของวัคซีนซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อตายกับเชื้อเป็นที่อ่อนด๋อยก็คือซิโนแว็กซิโนฟาร์มกับแอสตราเซเนกามันเข้าไปมันทำยังไงแล้วมันเป็นตุกตูนอ่ะภาษาภาพอีสานเข้าใจง่ายมากโอเคอ่ะขอดูหน่อยคุณผู้ชมไปดูหน่อย มาเบิ้งกันเด้อวัคซีนตัวตายตัวเปลนี่มันเห็นหน้าทีจังใดตันรถตันรถตันรถมาแล้วสั่นเข้ามาในร่างกายวกเธอแล้วสั่นคือเสื้อตายหรือว่าเสื้อเปล่นที่อ่อนดอยตุกติกตุกติกตุกติกกูมาแล้วกูมาแล้วมึงเตนขคือมาเบิ้งกูแม่มาเบิ้งกูแล้วมากระนี้มามาบ้า เออไตยข้าตีน่นโสจับนากูไ้เดอ้อคุนาทั้งสี่เดอ้อคุต่ตยก่อนเดอ้อสซุ่มสูจับนานไวเดอ้อมาอีกทื่นมันอีกแง่ออกไปช้อปปิ้งก่อนเนดะ้อฮ่าจิวจิวกูเขามาอีกแล้วทั้งโล่งเลยเอาสูบกเปี้ยวมาตัวนี้ตีหัวมันเลยเออวัคซีนซอยขุนได้เดอ้อ แบปี้ยแบบเปียเป้ยวและชีวิตแบบเปี้ยวเป็นยังไงบ้างก็ต้องซ้ำเข็มสามแบบเปี้ยวก็โดนตีนนะครับขออภัยนะต้องใช้คำนี้ <S <S คือคอ,คอเป็นอย่างนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันต้องรู้จักไวรสัสวัคซีนเนี่ยมันคือแบบเชื้อเชื้อตายเชื้อตายหรือเชื้อเป็นที่อ่อนดอยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยอ่อนดอยคือมันแพร่ระบาดไม่ได้แต่มันทำให้แอนติบอดีร่างกายของเราอ่ะไอตัวเมเลอดขาวเนี่ยมันคุ้นชินว่ารู้จักอีนังตะบนพรหน้าแบบนี้ใช่ไหมแบบเปรี้ยวตีนครั้งที่แล้ว ตกอีนางกระบนพรอตกนางกระบนพรลงไปแกกลางกับพื้นตายแล้วบอกว่าอีบักเปี้ยวเปี้ยวตีนกันนะรัอเออบักเปี้ยวตีนเนี่ยลงไปตายแล้วร่างกายเราก็จำเลยว่าถ้ามีบักเปี้ยวตีนเข้ามาอีกมึงจะโดนหมายหัวแล้วก็จะโดนลุมตีแต่ถ้าร่างกายไม่รู้จักบักเปี้ยวตีน ไม่ได้ฉีดวัคซีนไปรับพัดชิ่วมาจากไหนก็ไม่รู้คราวนี้มันเข้ามาเยอะเลยร่างกายไม่รู้จักก็ปล่อยมันเดินไปอีเปี้ยวตีนก็เข้าไปในเซลล์ต่างๆหน้าเต็มไปหมดเพราะร่างกายเราไม่รู้จักขำมากได้ประโยชน์มากคุณผู้ชมใช่ๆต่บางที่ฉันชอบมากมันเข้าใจง่ายบักเปี้ยวตีนเออบักเปรี้ยวตีนก็ระสับมันไว้จนวันตายนี่แหละก็เป็นทั้งหมดนะที่เอามาเล่าให้ฟังในช่วงวันเวลาแบบนี้คือสถานการณ์มันเครียดรู้แหละหลายอย่างมันเครียดหลายพื้นที่มันเครียด จุดประสงค์ของกรมบลพันธคนโนคือเสพข่าวยังไงก็ได้เอาข่าวมาเล่ายังไงก็ได้ไม่ให้ผู้แก่เครียดเพราะไม่งั้นน่ะคืนนี้ผู้แก่จะนอนไม่หลับนอนไม่หลับเป็นบ้าอีกฉันน่ะเป็นซึมเศร้าเลยนะแกใช่ฉันต้องกินยาเพิ่มเลยใช่หคือแบบเสพยาของพวกนี้เยอะมากแล้วแบบดูดีร่างกายแบบจักอย่างเงี้ยลงมาอย่างนี้เลยแล้วแกเป็นว่านึกว่าตัวเองติดโควิดคือเมื่อยตัวนอนไม่ตื่นไม่อยากทําอะไรทุนเขาบอกเมื่อยไปหมดใช่ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองแบบไม่สบายแล้วโอ้ปรากฏว่าแบบ จะซึมเศร้าเว้ยจะซึมเศร้าคือแบบว่าเฮ้ยต้องรีบต้องรีบแบบว่าบูทใหม่บูทใหม่บูทใหม่บูใหม่อย่างเงี้ยต้องหาคุณหมอเพราะหลายๆคนก็จะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ตัวเป็นไม่รู้ตัวใช่นะคะแต่โอ๊ยทำไมเมื่อยตัวทำไมไม่อยากทำอะไรนู่นนี่ฉันติดโควิดหรือเปล่าจริงๆไม่ได้ติดโควิดแต่มันเริ่มจากสารในสมองที่มันเริ่มแบบมันเริ่มลดลงแล้วสารในความสุขมันลดลงใชแสารความสุขมันลดลง ก็เลยทําให้เกิดภาวะซึมเศร้านำไปสู่โรคซึมเศร้าต้องมอนิเตอร์ตัวเองนะพวกแกทันก็จะจะไม่รอดเลยเนี่ยเอออย่ยาไปเครียดอยยาไปเครียสิ่งนี้คือสิ่งที่พวกฉันมีหน้าที่ทําช่วยเหลือพวกแกไปนะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วแหละใช่เพลียวตินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ติดตามรับชมทีนเอนช่อง16ค่ะอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งติดดาวกันเอาไว้เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆอีกเพียบไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับชมกันแบบสดๆอย่าลืมเข้าไปที่ Facebook TNN Live หรือง่ายกว่านั้นติดตามได้ทุกช่องทางจากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ